ฉีดกลูตาไทโอนทำให้ผิวขาวขึ้นและดูกระจ่างใส จริงหรอ สวัสดีครับหมอเก่งนะครับคำตอบก็คือจริงนะครับ แต่ว่าขาวเนี่ยจะขาวขึ้นแค่เพียงชั่วคราว เหตุผลมันเป็นอย่างนี้ครับ กลูตาไทโอนมีคุณสมบัติ หนึ่ง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สอง กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย และ สาม ช่วยตับในการขจัดสารพิษ จึงมีการนำกลูตาไทโอนมาฉีดรักษาโรคต่างๆ และพบว่าเกิดผลข้างเคียงคือคนไข้มีผิวขาวและดูกระจ่างใส สาเหตุเป็นอย่างนี้ครับ กลูตาไทโอนเนี่ยไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสทำให้เม็ดสีที่ผิวหนังเปลี่ยนจากเม็ดสีดำน้ำตาลกลายเป็นสีแดงและเหลืองซึ่งมีสีอ่อนกว่าทำให้ผิวแลดูขาว กล่าวโดยสรุปก็คือการฉีดกลูตาไทโอนเข้าหลอดเลือดดำเนี่ยทำให้ผิวขาวขึ้นได้จากผลข้างเคียงของยา ซึ่งเป็นการใช้ยาผิดวัตถุประสงค์ และความขาวเนี่ยอยู่เพียงชั่วคราว เพราะฉะนั้นจะต้องมีการฉีดยาซ้ำๆๆเพื่อให้ความขาวอยู่นาน ซึ่งอาจจะมีผลข้างเคียงในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำ